ดูความคืบหน้าของคดีตึกสตงกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะรวมถึงเรื่องที่กทมเนี่ยได้ปิดศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เขตจตุจักรอย่างเป็นทางการนะคะพร้อมกับถอนกำลังเครื่องจักรออกจากพื้นที่ที่ตึกสตงถล่มด้วยนะคะโดยวันนี้ค่ะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากรุงเทพมหานครพร้อมด้วยหน่วยงานที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์สำนักงานเขตจตุจักรนะคะซึ่งก็ปฏิบัติภารกิจการค้นหาผู้ประสบภัยกู้ซากตึกสตงแห่งใหม่ซึ่งพังถล่มลงมาจากเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาก็ได้ร่วมกันแถลงข่าวปิดศูนย์บัญชาการอย่างเป็นทางการค่ะจะมีผลในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้เวลา สี่โมงเย็นนะคะโดยระหว่างนี้ค่ะจะมีการเก็บวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดเพื่อย้ายเครื่องจักรหนักและตู้คอนเทนเนอร์ออกนอกพื้นที่ หลังจากวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะอายัดพื้นที่ต่อค่ะแล้วก็จะเก็บตัวอย่างชิ้นส่วนเพิ่มเติมโดยจะอายัดถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมขณะที่กองปูนนะคะก็จะอายัดถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมค่ะ ทางด้านผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานบอกนะคะว่าในส่วนของสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจได้พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลตั้งแต่วันแรกมีศพเข้ามา แปดสิบเก้า รายแบ่งเป็น แปดสิบ รายที่เป็นร่างและ เก้า รายที่เป็นชิ้นส่วนปัจจุบันพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลไปแล้ว เจ็ดสิบสอง รายมีการพิสูจน์จากชิ้นส่วน สองร้อย กว่าชิ้นและมีการปล่อยศพยอดปัจจุบันรวมจนถึงวันนี้นะคะ แปดสิบหก รายเหลือ สาม รายค่ะที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ได้ส่วนทางญาติก็ไม่ต้องมีความกังวลถ้าหากมีการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลเรียบร้อยนะคะคือเสร็จสิ้นหมดแล้วเนี่ยทางเจ้าหน้าที่จากสน.บางซื่อเนี่ยก็จะติดต่อกลับไปเองนะคะ เมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะทางกทมได้จัดพิธีตักบาตรพระสงฆ์หนึ่งร้อยเก้ารูปพิธีสวดพระพุทธมนต์ที่ชั้นสามของพื้นที่ก่อสร้างอาคารสตงเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตโดยมีสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และผู้ว่ากทมเป็นประธานนะคะโดยมีนายมนเทียนเจริญผลผู้ว่าสตงร่วมพิธีด้วยหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีการค่ะทางนักข่าวก็พยายามขอสัมภาษณ์ผู้ว่าสตงระหว่างที่เดินทางไปขึ้นรถนะคะ
จริงๆผมบอกไปตั้งแต่สองสามครั้งแล้วว่า
ทางผู้ว่าสตงก็ย้ำว่าที่ผ่านมาเนี่ยสตงไม่เคยนิ่งเฉยและมีกระบวนการตรวจสอบจากหลายฝ่าย
ในคดีความเนี่ยคดีเรื่องนี้เนี่ยมีคนที่ดำเนินการอยู่หลายส่วน
ทั้งคณะกรรมการสอบสวนหาสาเหตุที่รัฐบาลตั้งขึ้นการสอบสวนของทาง ดี เอส ไอ ทั้งเรื่องหัวแล้วก็นอมินีรวมถึงการสอบสวนฝั่งของตำรวจส่วนตัวพร้อมยอมรับผลการตรวจสอบค่ะแล้วก็ย้ำว่าตัวท่านเองเนี่ยเพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งได้ไม่ถึงปีแต่กระบวนการก่อสร้างตึกเนี่ยมันเริ่มมาก่อนแล้วหลายปีนะคะส่วนประเด็นที่เป็นข่าวว่าสตงเนี่ยลดงบประมาณในการก่อสร้างทำให้ต้องแก้แบบลดความหนาของปล่องลิฟต์ก็ยืนยันนะคะว่าการแก้แบบเป็นไปตามกระบวนการวิศวกรค่ะเพราะว่าการปรับแก้แต่ละครั้งต้องมีการรับรองจากวิศวกรควบคุมซึ่งก็เป็นไปตามกฎหมายซึ่งถ้าหากว่าผลสอบออกมาถ้าพบว่าใครทำผิดนะคะก็ต้องรับโทษกันไปค่ะ
ไม่ไม่จริงครับไม่จริงเนาะที่ให้มาเนี่ยอันนี้เป็นกฎหมายและระเบียบเลยนะครับในการแก้ไขเนี่ยเราจ้างคนมาออกแบบซึ่งหลักอันนี้เป็นหลักทางวิศวะเลยใครก็ตามที่ออกแบบแล้วใครจะไปแก้แบบของผู้ออกแบบต้องได้รับความยินยอมของผู้ออกแบบ อันนี้เป็นหลักการปกติเลยถามวิศวะทุกคนถามสภาวิศวกรถามวิศวกรรมสถานทุกคนก็จะตอบเหมือนกันนะครับใครจะพูดอะไรก็ได้แต่หลักการทางกฎหมายมันมีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายึดตามกฎหมายระเบียบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยึดตามหลักของมาตรฐานวิศวกรรมเราไม่เอาความยาวความรู้สึกอย่าเอาเป็นสิ่งที่เขาพูดมาแล้วทุกคนพยายามโดดหมดแหละแต่ทุกคนบอกว่าทุกใครก็ตามที่จะหนีไปก็ตามหนีไม่พ้นกฎแห่งกรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ทำอะไรไว้ก็ต้องรับกรรมของผลการกระทำโดยเราเนี่ยต้องยึดตามกฎหมายระเบียบเนาะเราไม่เอาความรู้สึกผมขอบคุณนะครับบางทีผมติดภารกิจจริงๆครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับ
ดูเรื่องทางคดีกันบ้างนะคะมันมีกระแสข่าวว่าตำรวจนครบาลเนี่ยได้รวบรวมพยานหลักฐานในคดีอาคารสตงถล่มยื่นต่อศาลขอออกหมายจับคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด สิบเจ็ด คนแบ่งเป็น สาม กลุ่มค่ะคือบริษัทกิจการร่วมค้ากลุ่มผู้รับเหมาควบคุมงานและกลุ่มวิศวกรที่เซ็นรับรองในความผิดตามมาตรา สองสองเจ็ด และก็ตามมาตรา สองสามแปด นะคะออกแบบควบคุมหรือทำการก่อสร้างไม่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายล่าสุดนะคะทางทีมข่าวเราได้ตรวจสอบไปยังรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์นะคะท่านบอกว่าตอนนี้เนี่ยสำนวนในคดีทั้งหมดยังอยู่ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลยังไม่ได้ยื่นต่อศาลออกหมายจับคนที่เกี่ยวข้องและตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อให้เกิดความชัดเจนดังนั้นก็จะบอกคร่าวๆคุณผู้ชมว่ามันไม่ใช่จริงทั้งหมดนะฮะคือตอนนี้ก็อยากจะให้ช่วยแก้ข่าวก่อนเพราะว่ากระแสข่าวนี้เนี่ยมันทำให้เกิดความเข้าใจผิดเป็นข่าวโคมลอยไม่มีที่มาที่ไปค่ะแล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าขณะนี้ยังไม่มีการสรุปสำนวนออกหมายจับกับใครทั้งสิ้นแต่ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีความคืบหน้าแน่นอนค่ะ
หลังจากที่สหรัฐและจีนได้ทำข้อตกลงลดภาษี